ครับสวัสดีครับอยู่กับ nakoq TV อีกแล้วเช่นเคยครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสนี้เลยนะครับผม โอเคครับผม ก็เป็นรหัสนี้เลยนะ นะครับผมก็จะมีคนแสง แล้วก็หมัด โอแมนซูเปอร์ ซูเปอร์ไอ้นี่นะไม่ใช่ดิหมัดเออว่าคาราเต้ ส่วนหมัดนี้ก็ mastery สี่ร้อยสามารถทำวีสองได้เลยนะครับผมถ้าไปโลกสองนะ โอเคครับผมผมก็จะแจกรหัสนี้เลยนะ นะครับ ก็โอเค นะครับผม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบ เออ การแจกรหัสนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากได้นะครับผมโอเคครับผม ผมมาแจกกันนะครับผม รหัส อยู่ในหน้าจอนี้เลยนะครับผม โอเคหนึ่งสองสาม ฮึบ โอเคครับผมแจกเป็นที่เรียบร้อย ผมจะไอ้นี่นะครับรหัสอยู่บนนี้นะผมหน้าจอ นะผม โอเคผมก็ได้ไอ้นี่นะ ไปบอกเมื่อกี้ไปแล้วนะผม ก็เลยโชว์รหัสไปแล้วนะ นับรหัสเมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็โอเค เดี๋ยวเราจะนะผมถ้าไม่อยาก ถ้าอยากได้แบบ รหัสใหม่มาอีกนะผม ผมจะทำการฟาร์มให้นะ เพราะตอนนี้ผมก็ฟาร์มอีกรหัสแล้ว ได้เวลหนึ่งร้อยนะผม แล้วผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆจนเวลเจ็ดร้อย ก็จะเอามาแจกทุกคนนะผม โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมแต่เราวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม นะครับผมก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน